คุณฝน ภานิชา แก้วจันทร์ ผู้บริหารแบรนด์อาหารเพื่อสุขภาพ GINZY จัดงานใหญ่ GINZY fair ณ ลานโปรโมชั่น หนึ่ง Central Eastville เนรมิตพื้นที่ให้เป็นคอมมูนิตี้สำหรับคนรักสุขภาพ ที่รวมร้านอาหารเฮลตี้และลานออกกำลังกาย โดยไฮไลท์สำคัญของงาน คือการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ แอน ทองประสม ที่มาร่วมแชร์เคล็ดลับการดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ นอกจากนี้ภายในงานยังอัดแน่นด้วยกิจกรรมจากคนดังสายเฮลตี้และผู้เชี่ยวชาญมากมาย อาทิ โย ยศวดี นัท นิสามณี สกาย ชลากร วีเจจ๋า ณัฐฐาวีรนุช แพนเค้ก เขมนิจ และมิกกี้นนท์ ที่มาร่วมแชร์แนวคิดและเทคนิคการฟิตแอนด์เฟิร์ม ถือเป็นการรวมพลคนรักสุขภาพภายใต้แบรนด์ GINZY อย่างยิ่งใหญ่
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
เขาเป็นเจ้าของแบรนด์
ตื่นเต้น
GINZY ที่เพิ่งทำครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเปิดตัว
เพิ่งใช้พรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะพี่แอนก็เป็นพรีเซนเตอร์อกไก่ปั่นคนแรกจริงๆแล้วพี่แอนเป็นพลังบวกทั้งในการใช้ชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์และในการดูแลสุขภาพจริงๆแล้วชื่นชอบพี่แอนมานานมากแล้วแบบจะฟังคลิปของพี่แอนทุกคลิปที่พูดถึงการมีพลังในการออกกำลังกายแล้วก็การใช้ชีวิตก็เลยได้เลือกพี่แอนมาเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ คือเป็นเรื่องที่แอนไม่ต้องพูดหรือไม่ต้องสื่อสารอะไรยากเลยค่ะ คือเขาอยู่ในไลฟ์สไตล์ของแอนอยู่แล้ว ก็คือการกินการดูแลสุขภาพตัวเองการออกกำลังอะไรเงี้ย การทาน GINZY การทานอกไก่ปั่นอะไรเงี้ยค่ะ แอนก็เลยรู้สึกว่าพอเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราก็เลยตัดสินใจร่วมงานกัน และบวกกับพอหลังจากที่แอนมารับเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็รู้จักกับคุณฝน ก็ชวนคุณฝนออกมาวิ่งด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีก็เราก็จะมีเอา GINZY ไปให้นักวิ่งที่วิ่งผ่านหรือบางคนที่อาจจะยังไม่เคยลองเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เราไปเปิด เขาเรียกอะไรเปิดร้านกันอยู่ตรงนั้นสนุกสนุกกันด้วยค่ะ
ค่ะ GINZY ก็คือเป็นอ่าอาหารสุขภาพเนาะที่เริ่มต้นจากอ่าเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะแล้วก็คิดหา product ที่ดีๆนะคะเป็น product ที่เป็นอาหารหลักของแต่ละวันของแต่ละมื้อของ GINZY ที่เราทานได้กับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วก็เลยได้มาเปิดตัว อกไก่ปั่นของ GINZY วันนี้ก็อยากให้ทุกคนหันมารักตัวเองเนาะหันมาซื้ออาหารดีๆให้กับตัวเองทานดีกว่าเราเอาเงินไปรักษาตัวอย่างเงี้ยค่ะหา อาจจะแบบมูลค่าสูงนิดนึงแต่ดีดีกว่าเราเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาตัวเองมองว่าเป็นแบบนั้น
คือแอนเคยออกกำลังกายแทบตายเลยนะ แล้วก็ หนักหน่วงมากๆอาทิตย์หนึ่งห้าวัน แต่รูปร่างแอนไม่เปลี่ยนเลยแอนก็สงสัยมากถึงได้รู้ว่าการออกกำลังกายมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคือการกินแอนเลยถึงมาศึกษาเรื่องการทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารจึงสำคัญกับร่างกายมาก ถ้าเราอยากจะสุขภาพที่ดี คือเราอยากเป็นยังไงอะ เราอยากมีผลลัพธ์ออกมาแบบไหนอะ ก็จงปฏิบัติตัวกับตัวเองแบบนั้น หมายความว่าก็เลือกกินสิ่งดีๆ แล้วมันก็จะมีสิ่งดีๆตามออกมาเองค่ะ
ตอนนี้ก็คืออกไก่ปั่น GINZY ก็มีหาซื้อได้ร้าน GINZY เอง สิบแปด สาขา แล้วรวมตู้ vending machine อีก สามสิบ กว่าตู้ แล้วก็ใน Gourmet Market นะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ อุดหนุนคนไทยด้วยกัน
อะไรอย่างเงี้ย ทานง่ายมากขอให้เปิดใจลองก่อนเลยค่ะ แล้วทุกคนจะแบบเชื่อแอนว่าแอนพูดจริง คือไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ดื่มง่าย แล้วก็ที่สำคัญคืออิ่ม อิ่มนาน อิ่มทั้งวัน มันทำให้เราไม่ไปแบบโหยหรืออยากกินอย่างอื่นนะคะ คือสิ่งที่ดีตามมานอกจากความอิ่มแล้วก็โปรตีนแล้ว อันนี้จากที่แอนสัมผัสเอง แอนรู้สึกระบบย่อยของแอนดีขึ้น ก็อยากให้ทุกคนลองดูค่ะ
Meta News ครบสดทุกข่าว